เดี๋ยวพร้อมทำ challenge พูดตามกายทั้ง stream
ก็หวังว่าเกมจะแก้บั๊กต่างๆ
หวังว่าเกมจะแก้ bug ต่างๆแก้แหละ
แก้แหละ ผมมองว่ามันต้องแก้แหละครับ
ผมมองมันต้องแก้แหละ
แล้วพูดตามทำไม
แล้วพูดตามทำไม
วิวโง่
วิวโง่
วิวบื้อ
กายบื้อ
อ๋อ
โดนหลอกด่าเลยไอ้บ้าเอ้ย
อะไรนะพูดอะไรนะ
แล้วพูดตามนะอ๋ออะไรนะพูดว่าอะไรนะ
อ๋อคือได้ไหนได้นะเดี๋ยวคือได้ไหนได้นะ
เอาอะไรอย่างเงี้ย
จะ
อย่า
เอ้ยไอ้กับผมโดน
เอ้ยกายมาโดน
แค่ดาวเลยโดนแค่ดาวเลย
ภาษาใต้ก็มาว่ะ
เกมนี้เราเจอโปร
เกมนี้เราเจอโปรฮะ
อ่ะ
เกมนี้เจอโปรเชื่อไหม
เกมนี้เจอโปรเชื่อไหม
งั้นผมจะตายให้พี่บิวแบก
ฮะ
ไอตัว
นะ
เห็นไหมเมื่อกี้ที่มันลงมาปุ๊บมันเอาหมัดต่อย4ตัวเลยอะหมัด4ตัวเลยชื่อเดียวกันเลยหมัด4ตัว
เห็นไหมเมื่อกี้ ชื่อเดียวกันเลยหมัด4ตัว
อะไรก็เป็นไปได้พี่กาย
อะไรก็เป็นไปได้
ถ้ามีปาปริก้าไง
ถ้ามีปาปริก้าแล้วมีไหม
อะไรแล้วไม่รู้
อะไรเหรอ
ไหนไม่เห็นพูดเหมือนเลย
ไหนไม่เห็นพูดเหมือนเลย
เออ
เออ
จะอู้จะอี้กับปี้กับเจ้า
จะปีกระเจ้า
สรุปใครแกล้งใคร
สรุปใครแกล้งใคร
<laughs> มันใครแกล้งใครกันแน่ไม่รู้
มัน
งง
ใครแกล้งใครกันแล้วไม่รู้
So let it know I want to go home away.
And I go home away.
I'm shining
I
Oh, away. A family.
I'm family.
พี่บิวต้องจับสเน็คพูดแล้ว
เอาอีกแล้ว มีแต่กระสุนอีกแล้ว
เอาไหวเอ
เอาไว้
้ยมา
อะเอ้
ว่า
ย
ราชินีสไนราชินีสไนเปอร์ว่า comeback ว่า
ราชินี sniper ว่ะ comeback ว่ะ สามชาติเลยไหมอย่างเงี้ยฮะ
ใครเจอแม็กเลเวล3เก็บเสียงบ้างไหมอ่ะพอดีว่าอยากได้อ่ะอยากเอามาเยียเพราะว่าพอดีว่าสกามันแบบเสียงมันดังเกินอ่ะมันหนวกหูครับมีปะใครเจอบ้างปะถ้าใครเจอขอหน่อยนะ
พอดีว่าอยากได้อะสกามันเสียงมันดังเกินนะมันหนวกหูมีป้าใครเจอบ้างใครเจอขอหน่อยนะผมมีเก็บเสียงครับ
ผมมีเก็บเสียงครับ
ครับผมมีเก็บเสียงครับ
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 ผมมีเก็บเสียงครับ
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 ผมว่าตั้งเกมอ่ะพี่
ผมมีเก็บเสียงครับ
ผมมีเก็บเสียงครับ
ขอบคุณ20ดาวครับพี่กายหล่อเท่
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 ฮ่าฮ่าอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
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 ปัญญาอ่อนเฉยเลย
ปัญญาอ่อนเฉยเลย
ไม่หมายถึงพวกกลัวปัญญาอ่อนกันเฉยเลยตอนเนี้ย
ไม่หมายถึงพวกกูปัญญาอ่อนกันเฉยเลย
ปัญญาอ่อนเฉยเลย
ปัญญาอ่อนเฉยเลย
กระป๋องได้บอลปิดแล้วสวยกระป๋อง กระป๋องเอาไปก่อน ชิบหายเออวิวชุบนานอตวิวชุบนานอตไป
เออ
นานอต
นี่ไงวะ
ชุบนานอตได้ปะ
ไอวอไอวอ
นานอตไอ้วอก่อน นานอตทำได้เว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น สวยนะนอต เอาได้ปะอีกตัวนึงอ่ะวิ่งได้ปะ
เออเจ็บแล้วพี่
โอ้ย
วิวต้องเอามัน
เฮ้ยชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้ชุบได้
สวยเออได้ชุบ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 ได้มาแล้ว โอ้ยแม่คุณเอ้ยนี่ก็ขยันยิง support เหลือเกินเลยโอ้ย
เออ
ไอ้วิว
เฮ้ยเมา
จบแล้วจบแล้ว
โอ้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 
จบพี่
พักก่อนพักก่อนวิวบอกให้พี่พักก่อนพี่พักก่อนพักก่อน
พักก่อนวิวพักก่อนพักก่อนมันมาให้วิวพักก่อนพักผ่อนพักก่อนพักผ่อนเขาบอกให้วิวพักก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อน ผมทำอะไรไม่ถูกเลย เกือบตายอ่ะ คือเมื่อกี้คือแบบ นาทีฉุกเฉินนาทีลุ้นระทึก ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ
นาทีลุ้นระทึก ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ
ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ
ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ
ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ พอเถอะพ่อ
ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ
ขวัญได้ขวัญมา
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ทำไมวิวน่ารักจังอ่ะน่ารักที่สุดเลย
ทำไมวิวน่าเกลียดจังอ่ะน่ารักน่าเกลียดที่สุดเลยอ่ะ
น่าเกลียดที่สุดเลยอ่ะขวัญได้ขวัญมา
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ยังไม่หายตกใจเลยบ้าเอ้ย
ยังไม่หายตกใจเลยบ้าเอ้ย
ไม่เล่นด้วยแล้ว
โอ้โห
แหลงใต้ดิ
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 ใต้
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 ใต้พี่ไก่พี่ birthday ผมหน่อยพรุ่งนี้วันเกิดผมแย้ให้พี่ birthday นะครับผมนะขอให้พี่ความสุขมากนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอได้ดังปรารถนานะครับผมนะ
Happy birthday นะครับขอให้มีความสุขมากครับสุขภาพแข็งแรงคิดหวังอะไรขอให้ท่านปรารถนานะครับ
ขอให้การเรียนไม่มีปัญหานะครับผมนะขอได้เกรด
ขอให้การเรียนไม่มีปัญหานะครับ
4นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
ขอให้ได้เกรด 4นะครับ ที่สำคัญคือ
รักพ่อแม่มากๆนะครับผมนะเชื่อฟังพ่อแม่มากๆด้วยนะครับผมนะคนดูครับ
จะบอกว่าแม่มากด้วย เขียนไว้ว่าไงสงสารราชินีสไนเปอร์ยังไม่จบอีก ไม่จบอีกเล่นไม่ได้ครับน้องตอนนี้เมาส์ใหม่ไม่ถนัดมากๆเลยเปลี่ยนเมาส์ใหม่ไม่พอเปลี่ยนโปรแกรมอีกไปหมดเลย
อุ้ยวิ่งอุ้ยอุ้ยวิ่งเต็มเลยพี่ข้างล่างพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยายไม่น่ารักเลยอะไรไม่น่ารักอะไร จบแล้วฮ่าฮ่าสรุป evos กับเบคอนตีกันเหรอตีกันเรื่องอะไรวะคนดู
เจ็บมากเจ็บมากตัวจุดอะ อีกนัดเดียว
อย่าบอกว่ามีดราม่ากันอีกแล้วนะ evos กับเบคอนอะดราม่าเรื่องอะไรกันอีกวะ
โอ้ย โอ้ ไอตัวนี้ หลังเสา อยู่ไหนวะ
เฮ้ย นานอตแม่งมันคมยังวะ
ไอหลังเสาเจ็บยัง
เออ
ไอหลังเสาตายยัง
ยิงไงก็เข้าหัว
อยู่ในบ้าน
มันจูเข้ามามันเข้าบ้านไปแล้วมันอยู่หลังบ้านแล้วนะน็อตเอ้ย
เออหลังบ้านแล้วหลังบ้านแล้วข้างในบ้าน
มันดักขวาแล้วนะน็อตเอ้ย
เข้าไปแล้ว คมไม่ได้คมไม่ได้คมได้คมได้คมได้ห้ามออกไปนะ
เออ
ว้า
เรียบร้อย
เฮ้ยมันซ้ำเลยว่ะ
สู้ๆพี่ดาววงตุ๊บ
แป้ง
โอ้ยไม่โดน
เออของพี่วิวเป็นโปรไฟล์อะไรอะ
แป้ง
เท่ปะ มีแต่คนถามว่ะ
เท่พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แป้ง แป้ง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่น้องได้ไงวะ
เออเฮ้ย
แป้ง เฮ้ยวันมาวัน
อีกตัวน่าจะอยู่ฝั่งป้อม
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วจังหวะนี้นะจะว่ายังไง
เอ้ย เออพี่
เลยโอ้โหวันไว้วัน
ธรรมดาครับกายต้องให้แบกนะโอ้ ผมทำอะไรไม่ถูกเลย
เฮ้ยวันมาวัน
อีกตัวน่าจะอยู่ฝั่งป้อม
หนึ่งแล้วหนึ่ง
ไม่ไหวเลยอ่ะโอ้โห
เรียบร้อยคลิปนี้ไปอยู่ในช่องมันแน่นอนแบกอย่างดี
ไม่ อยู่แล้วครับ
กูรู้เลย กูรู้เลยกูรู้เลยจอดเนี้ย
ธรรมดา เอ้าตายแล้วเหรอกายตายแล้วเหรอ
กูรู้เลย
แชมป์โบยโอ้ย ธรรมดาอยู่ในช่องคนหน้าตาดีไม่ดีใจหรอ
จ้าแม่คุณจ้า